สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Mustplay คัดมาให้รายการแนะนำเกมมือถือน่าเล่นที่ทางทีมงาน Mustplay คัดสรรมาแล้วว่าน่าสนใจและน่าลองในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นเกม MMORPG ที่เพิ่งเปิดใหม่ ที่มีจุดขายอยู่ที่ภาพสวย และมีชื่อเสียงมาจากเวอร์ชัน พี ซี กับ Forsaken World Mobile เราดูกันครับว่าทำไมเกม MMORPG เกมนี้เราถึงคัดให้เป็นเกมน่าเล่นกัน เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยผ่านหูผ่านตาชื่อของ Forsaken World ผลงานเกม MMORPG สุดดังของ พี ซี กันมาบ้างแล้ว และจะบอกว่าในเวอร์ชันมือถือนั้น ถ้าในฝั่งต่างประเทศอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่สักเท่าไหร่ แต่สำหรับในการเปิดให้บริการบ้านเรานั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่เลยทีเดียว ดังนั้นจุดขายของเกมนี้จะเน้นหนักในเรื่องของระบบอาชีพของเกม ที่มีให้เลือกเล่นหลากหลายอาชีพ และยังสามารถแตกแขนงแยกย่อยออกเป็นอาชีพอื่นๆ ได้อีกด้วย สำหรับระบบอื่นๆของเกมนั้น เน้นหนักในเรื่องของการสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ตามแบบฉบับสไตล์ MMORPG ซึ่งมีระบบ quest ให้ทำเยอะแยะมากมาย dungeon ที่มีให้เลือกเล่นหลากหลายและแบ่งแยกการ drop item ต่างๆ อย่างชัดเจน รวมไปถึง boss fight ที่สนุกสุดเร้าใจ แถมตัวเกมยังใส่โหมดกิลด์และ พี วี พี ที่ให้คุณได้ซัดกับผู้เล่นได้อย่างสนุกสนานอีกด้วย จัดว่าครบเครื่องเรื่องของเกม อาร์ พี จี ที่ทุกคนต้องการได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ด้วยความที่ตัวเกมมันเคยเปิดให้บริการมาแล้ว การรีเมคจากเวอร์ชั่นเดิมในปี สองพันสิบห้า มาแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงเลย คือกราฟิกที่ทำออกมาได้มีคุณภาพยอดเยี่ยม การดีไซน์ฉากให้มีความอลังการมากยิ่งขึ้น แถมเอฟเฟกต์ของเกมนี้ก็จัดเต็มอิ่มแบบไม่เกรงใจสเปคมือถือกันเลย ที่สำคัญยังมีระบบ วี ไอ พี สำหรับคนที่อยากได้คอนเทนต์พิเศษจากเกมนี้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเทพไวๆอีกด้วย จากที่ลองทดสอบเกมนี้มาเป็นระยะเวลาพักใหญ่ๆ สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือ ภาษาไทยภายในเกมที่ทำเข้าใจระบบต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น จากเมื่อก่อนที่เคยเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ global แล้วงุนงงกับระบบต่างๆ มาครั้งนี้เข้าใจและรู้สึกสนุกขึ้นเยอะ ทำให้เหมาะกับผู้เล่นทุกคนที่ชื่นชอบเกม MMORPG อย่างเลี่ยงไม่ได้ แถมตัวเกมยังเป็นมิตรกับผู้เล่นทุกประเภท จึงทำให้ทีมงาน Mustplay เลือก Forsaken World Mobile เป็นเกมที่เราคัดมาให้ในสัปดาห์นี้เลยครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเกมนี้น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมบ้างหรือไม่ คอมเมนต์มาเล่าและบอกกันหน่อยนะครับ และทั้งหมดนี่คือ Mustplay คัดมาให้ในสัปดาห์นี้ คัดเกมสุดยอด คัดเกมเจ๋งๆ จัดเต็มให้คุณได้เลือกดูและเลือกเล่นกันทุกสัปดาห์ ฉะนั้นฝากกดติดตามไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ของ Mustplay กันไว้ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับ Mustplay คัดมาให้ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ